ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับผมเอ่อผมเป็นตัวแทนของ Admin Talk นะครับ ก็ เชิญชวนนะครับองค์กรระหว่างประเทศแล้วก็สถานทูตต่างๆนะครับ มาร่วมเสวนากันนะครับ วันนี้เนี่ยเราได้เอ่อ แขกพิเศษนะครับ เป็นท่านวิทยากร ผมขออนุญาตให้ท่านช่วยแนะนำตัวนิดนึงครับผม
ครับสวัสดีครับ ผมนายแพทย์กิติศักดิ์คณาสวัสดิ์ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดมหาสารคามนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณทาง Admin Talk แล้วก็ทาง SEAMEO นะครับที่ให้เกียรติร่วมเป็นวิทยากร ในการบรรยายเรื่องที่สำคัญที่สุดของโลกของประเทศไทยวันนี้ครับคือเรื่องของ การบริหารและการควบคุมโรคโควิดรวมถึงการ บริหารจัดการวัคซีนของโลกและของประเทศไทยนะครับเพื่อจะทำให้เราแก้ไขปัญหาแล้วก็เปิดประเทศแล้วก็สร้าง เศรษฐกิจใหม่ของคนไทยและคนทั้งโลกครับ
ครับก็ขอเชิญชวนนะครับทุกท่านติดตามเราได้นะครับในวันที่ ยี่สิบแปด ครับ ช่วงเวลา แปดโมงครึ่งถึงบ่ายสามนะครับสล็อตของท่านนะครับก็จะอยู่ในช่วงเวลา สิบเอ็ดโมงถึงเที่ยงนะครับอันนี้นะครับก็เรียนเชิญทุกท่านติดตามด้วยนะครับยังไงก็ขอขอบคุณมากครับท่าน ครับ